ผมบอกพ่อกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าเวลาอยู่ข้างนอกอย่าเรียกผมว่าลูก ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าพ่อเป็นแค่พ่อบ้านแล้วผมจะเอาหน้าไปไว้ไหน เฮ้ย จ๊อบเป็นไรวะ เฮ้ยจ๊อบ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย จ๊อบ
ลุงเป็นอะไรกับไอ้จ๊อบใช่หรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่งกับกู มือแกมันสกปรกสกปรก
มาทำงานแล้วเหรอลูก
พ่อ ผมบอกพ่อกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าเวลาอยู่ข้างนอกอย่าเรียกผมว่าลูก ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าพ่อเป็นแค่พ่อบ้านแล้วผมจะเอาหน้าไปไว้ไหน
แล้วลูกกินอะไรไหมยังเนี่ย
ยัง
งั้นเดี๋ยวพ่อออกไปซื้อให้นะลูกนะ
ไม่ต้องเอาเงินมา เดี๋ยวผมสั่งเอง ไม่ต้องนับแล้วเอามาหมดนี่แหละ
ถ้าลูกเอาไปหมด แล้วพ่อจะเอาเงินที่ไหนใช้
พ่อเป็นแค่พ่อบ้าน จะใช้เงินอะไรนักหนา พ่อบ้านมันไม่ต้องใช้เงินอะไรหรอก ผมไปทำงานละ อ๋อ เวลาอยู่ข้างนอกอย่าเรียกผมว่าลูกอีกนะ ผมอายเขา เฮ้ย เที่ยงแล้วพวกมึงจะไปกินอะไรกัน
ไป เราไปกินเนื้อย่างแถวนิมมานกันไหม
เออไปดิ กูเห็นเพจคนไม่หิวใน TikTok รีวิวว่าอร่อยมาก
มึงเลี้ยงนะเว้ย
เออ
พวกมึง กูว่ามันแพงไปเปล่าวะ เราไปหากินอะไรให้มันไม่เกินตัวดีกว่าไหม
ไอ้อาร์ต ก็ไอ้จ๊อบมันบอกว่ามันจะเลี้ยงไง
ก็มึงเล่นพูดซะขนาดนั้น มันจะไม่เลี้ยงได้ไงวะ
มึงก็รู้แม่จ๊อบมันรวย จะกินอะไรจะทำอะไร ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ละ เสียงอะไรวะ
นั่นดิ ดูไป
เฮ้ยลุง
ลุงเป็นไรไหมครับ
ลุงไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ แค่เวียนหัวนิดหน่อยครับ
อากาศคงร้อนแหละ แล้วลุงกินอะไรยังครับ
ยังเลยครับ
งั้น ลุงไปกินข้าวกับพวกผมไหมครับ
เฮ้ยพวกมึง กูว่าไม่ต้องมายุ่งกับลุงเขาหรอก ลุงเขาก็บอกอยู่ว่าไม่ได้เป็นอะไร เราไปกินข้าวของเราเถอะ
แล้วมึงจะมาให้กูยุ่งได้ไงวะ มึงก็เห็นอยู่ว่าลุงเขาไม่สบายอ่ะ อีกอย่าง ลุงเขาก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลด้วย
เอาเถอะเอาเถอะไม่ต้องเถียงกัน ลุงว่าลุงไม่เป็นอะไรแล้ว เดี๋ยวไปนั่งสักพักก็คงจะดีขึ้นแหละ ขอบใจหนูทั้งสามคนมากนะ เป็นคนอื่นแท้ๆยังห่วงลุง เดี๋ยวลุงไปก่อนนะ
เดินดีๆนะลุง
กูว่า ลุงแกเขาน่าสงสารนะ เออ กูเห็นลุงแกเขาชอบแอบมองพวกเราบ่อยๆ
นั่นสิ แต่แกเคยบอกไว้ว่า ลูกของแกก็ทำงานอยู่ที่นี่นะเว้ย
เออ กูว่าเลิกคุยเรื่องลุงเหอะ กูหิวข้าวแล้วกินข้าวกันเถอะ
ไป เราไปกินอาหารตามสั่งไหม แม่งร้านที่พวกมึงจะไปแพงว่ะ
เฮ้ยเลิกงานแล้วเว้ย ไอ้อาร์ต วันนี้มึงจะไปกับพวกกูสองคนไหม
แล้วพวกมึงจะไปไหนวะ
พวกกูว่าจะไปเผาเงินเล่นกันสักหน่อยอะ ได้ข่าวว่านาฬิกาออกคอลเลคชันใหม่
กูน่าจะไปกับพวกมึงไม่ได้ว่ะ กูต้องรีบกลับไปหาเมีย
ตามใจมึงแล้วกันไปะจ๊อบไปกันเถอะ เฮ้ย จ๊อบเป็นไรวะ เฮ้ยจ๊อบ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ ช่วยด้วย
เราทำไงดีวะ จ๊อบ จ๊อบ จ๊อบ
จ๊อบ จ๊อบ กระเป๋า กระเป๋า
นี่ครับลุง ลุงทำอะไรเนี่ย จ๊อบ
จ๊อบ
ลุงรู้ได้ไงว่าไอ้จ๊อบเป็นไรอ่ะ
หรือว่า ลุงเป็นอะไรกับไอ้จ๊อบใช่หรือเปล่า ใช่ไหมลุง
ลุงเป็นพ่อของจ๊อบเอง แต่จ๊อบเขาอายที่มีพ่อเป็นพ่อบ้าน เขาไม่ให้ลุงเรียกเขาว่าเป็นลูก จ๊อบ ดีขึ้นหรือยังลูก
จ๊อบ
ใจเย็นๆค่อยๆลุกนะเว้ย
ไม่เป็นไรนะเว้ยจ๊อบ
มึงโอเคไหมเนี่ย
จ๊อบนี่พ่อนะลูก เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่งกับกู มือแกมันสกปรกสกปรก
ค่อยๆลุกนะลูก
อย่ามายุ่งกับกู ไปไกลเลย
จ๊อบ ทำไมมึงต้องรังเกียจพ่อมึงด้วยวะ นี่เขาเป็นคนมาช่วยมึงนะเว้ย
พ่อ พวกมึงพูดเรื่องอะไรกันวะ ใครเป็นพ่อกู
จ๊อบ พวกกูรู้ความจริงหมดแล้วนะเว้ย ว่าลุงพ่อบ้านเนี่ยคือพ่อมึง มึงจะโกหกไปทำไมวะ มึงเลิกโกหกได้ละ
จริง จ๊อบ มึงทำตัวแย่มากมึงรู้ตัวปะ
ก็กูอายนี่ กูกลัวว่า ถ้ากูบอกพวกมึงไปว่าพ่อกูเป็นพ่อบ้าน พวกมึงสองคนจะไม่คบกู
จ๊อบ ทำไมมึงถึงคิดแบบนี้วะ กูยอมรับนะเว้ย ถึงกูจะนิสัยเสียในบางเรื่อง แต่กูก็ไม่ได้เลือกคบเพื่อน เพราะเรื่องพวกนี้หรอก ถ้ากูจะไม่คบกับมึง ก็เพราะว่าเรื่องที่มึงไม่ยอมรับในตัวพ่อมึงนี่แหละ
จ๊อบ มึงรู้ไหมว่ามึงโชคดีแค่ไหน ที่มึงยังมีพ่อคอยดูแลคอยปกป้องมึง ดูอย่างกูนี่ หน้าพ่อกูยังไม่เคยเห็นเลย กูก็อยากมีพ่อเหมือนคนอื่นเขา แต่กูก็ไม่มีโอกาส มึงคิดผิดคิดใหม่ได้นะเว้ย ก่อนที่มึงจะไม่มีโอกาส
กูขอโทษ กูขอโทษนะ ที่โกหกพวกมึงมาตลอด
มึงไม่ต้องมาขอโทษพวกกูหรอก แต่คนที่มึงควรจะขอโทษอ่ะ คือพ่อมึงนู่น
พ่อครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผ่านมาผมทำตัวไม่ดีใส่พ่อ ทั้งๆที่พ่อดีกับผมทุกอย่าง แต่ผมดันทำตัวแย่ๆ แต่ตอนนี้ผมไม่อายใครแล้วนะครับ ถึงพ่อจะเป็นพ่อบ้าน หรือพ่อจะเป็นอะไรก็ช่าง ผมก็รักพ่อนะ พ่อยกโทษให้ผมนะ
ไม่เป็นไรนะลูก พ่อไม่เคยโกรธลูกเลยนะ ยังไงจ๊อบก็เป็นลูกของพ่อ จ๊อบ พ่อรักลูกมากนะ ถึงแม้จ๊อบจะทำตัวไม่ดี แต่จ๊อบก็เป็นลูกของพ่อนะ